วันนี้พาน้องของขวัญมาแข่ง YTMF รุ่นเปียโนโซโล่อายุไม่เกิน 9 ปีค่ะ
เต้นค่ะ
แต่เมื่อกี้ดู สำหรับน้องของขวัญก็จะทำให้น้องรู้ว่าบรรยากาศการแข่งเป็นยังไง แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้น้องพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
ภูมิใจกับน้องของขวัญค่ะ ที่น้องขวัญเขาได้มีโอกาสนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาถึงในรอบตรงนี้ ตอนนี้น้องของขวัญเต็มที่ค่ะตอนกลางคืนก็เปิดเพลงฟังไปด้วย ได้มาขนาดนี้ก็คุณแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ยังไงยังไงผลมาเป็นยังไงอะค่ะมันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าน้องของขวัญนะคะได้พยายามเต็มที่แล้วค่ะค่ะ
เออ
มากค่ะ
หายใจ
การหายใจหายใจไม่ออก
หนูดีหนูก็หยุดหายใจ
พี่เก่งไหม
เก่งค่ะ
นี่